บอกหอยคล้ายเนี่ย นี่ครับก็ส่งท้ายรอบ ส่งท้ายปีครับยามลอบครั้งสุดท้ายครับผมพอกันไหม สวัสดีครับชาว YouTube และแฟนเพจและนะทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับผมพาพี่พน้องครับ มันนี่ พามายามลอบครับใส่หลายมือแล้วครับผม คิดว่าตั้งนี้อันลังนี่ละเขาแน่นอนละครับผม เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะครับผมการใส่รอบใส่เวนา ปากน้องเลยครับผม รอบหาลังนะครับว่าจะได้จักตัวครับมันนี่ มาเบิ่งน้ำกันครับผม หลังนี้มีชัวร์แล้วครับ พอเมื่อคืนได้เห็นนะครับตาลครับ โอ้ยสองตัวครับผม นี่ก็ใส่ไปสี่หามือแล้วครับผมว่ามายาม หัวบาดไปแล้ว ตัวงามอยู่ครับตัวนี้ แต้มครับผม กำลังอันเมื่อคืนนี่ก็จับมาถิ่มไปปากน้องครับ โอ้ยปลาขอหน่อยกับเต้าครับ ขอหน่อย ครับสองหลังครับสามแต้มครับและอีก ใส่ไป หาหลังครับทั้งเบิด โอ้ยครับผม หลังที่สามครับผม หลังนี้ ได้ไปปากน้องครับนี่ ปลาคอปลาเข็งครับ นี่ตัวงามอยู่ครับนี่ โอเคครับ สามหลังครับเหลืออีกสองหลังครับผม สองหลังผู้อยู่น้องมันครับผม มันจะได้จักตัวจักแต้มครับ พอได้ ต้มนะครับผม น้ำก็เริ่มลงน้องแล้วครับผมตอนนี้มะเข่าแล้วครับผม คือที่ใส่รอบเป็น เซลล์สุดท้ายแล้วครับน่าจะเจ็บแล้วครับผม เพราะว่า ปลา มันเริ่มจะลงน้องแล้วครับผมจากน้อยก็เป็นการ สูบสางแล้วครับผมจากน้อย น้ำแห้งลงไปแล้ว ครับสางสองน้อยติดกัน แม่น้ำคุ้นคุ้น หลังที่สี่ครับผมหลังนี้ก็ <coughs> ไม่น่าจะถือแล้วครับผมน้ำมันแห้งลงหลายครับปลา ใหญ่มันน่าจะลงน้องแล้วครับใส่ลักษณะนี้ก็จะถือแต่ปลาใหญ่นะครับผม ปลาน้อยก็ไม่ค่อยเข่าครับ เพราะว่ามันไม่ได้ขวางมันนอนไป นี่ครับผมโมน หอย นี่ปลาเข็งครับผม นี่ก็ได้ปลาเข็งหน่อยครับผมปลาใหญ่ก็น่าจะลงน้องไว้แล้วครับผมน้ำเริ่มแห้งแล้วครับ นี่ก็ใส่รอบสุดท้ายแล้วครับผมเก็บครับ ก่อน ไปลุยต่อปีหน้าครับผมปีนี้ก็ จัด ใส่โลมาหลายตัวแล้วครับผมปีนี้ ถือว่าได้หลายครับเราใส่รอบกับปลาโลนี่ ได้หลายตัวแล้วครับผมทำไม่ได้นับไว้เนาะ ตามไปคลิปมาได้หลายคลิปอยู่ครับโอ้ดีกันหนึ่งครับผมยุดน้องคุณครับ ไปครับหลังสุดท้ายครับจะได้จักแต้มครับ นี่ก็หลังสุดท้ายแล้วครับผม ให้น้ำขาดกันแท้แล้วครับผม นี่ครับผมน้ำเริ่มลดลงไปหลายแล้วครับ โอ้ให้คนให้คนนก จะมีแต้มมานอน อืม มมีแต้มครับผม หลังนี้บ่มีแต้มครับผม ไม่จะปลาเน่าครับ ปลาน้อยเขาเน่าตายครับผม น้ำมันน้อยแล้วครับ ไม่เข้าครับเก็บรอบครับ ไปครับไปสรุปยอดกัน อีกทีหนึ่งครับว่าจะได้จักแต้มจักตัวนะครับแต่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับต้ม ผลงานรอบหาหลังครับผมเต็มรถซาเล้งพอดีครับเบิ่งปลาตัวงามๆครับ ไอ้เทเบิ่ง โอเคครับอันสุดท้ายพอมีครับผม นี่ก็รอบสองทางครับทำเองครับแต่ว่าออกยากครับบอกไม้ค้ายนี่ครับ นี่ครับก็สุดท้ายรอบ ส่งท้ายปีครับยามรอบครั้งสุดท้ายครับผมพอกันไม่ปีหน้าครับนี่ก็ได้พอได้อยู่ได้กินครับผม งามๆครับผม ในต้ม หัวบาดหัวบาดไปแล้วครับปลายมือว่าได้ไปยาม สามสี่มือครับผม หัวบาดเลย โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ